ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการ ซ่อมแซมนะครับ ชิ้นงาน ที่ว่าเป็นไม้เป็นตู้ว่าเขาทาสีไปแล้วนานๆไปเนี่ยเขาใช้แล้วมันสึกนะครับสึกซีดจางตัวนี้นะครับ ไม้เขาโดนแดดโดนฝนอะไรพวกนี้นะครับ เกิดจากการใช้งานหรือว่า วางของนะครับ ถูไปถูมานะครับเขาไม่สวยก็เดี๋ยวจะมีวิธีการนะครับ ซ่อมว่าเราจะทำยังไงให้เขากลับ มาสวยเหมือนเดิมได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะเป็นด่างๆดวงๆนะครับ ไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้อยู่ข้างล่างเขาก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไหนที่วางของนะครับ หรือว่าอยู่ข้างหน้านะครับ อาจจะโดนแดดโดนฝน อาจจะเช็ดถูบ่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ ว่าเราจะซ่อมสีไม้ให้ฟื้นฟูกลับมา ได้ยังไงนะครับ ให้สวยเหมือนเดิมได้ยังไง เริ่มแรกนะครับ เราก็เอากระดาษทรายนะครับ สักเบอร์สองร้อยสี่สิบก่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นกระดาษทรายบกเบอร์ศูนย์ก็ได้นะครับเราก็มาขัดที่ชิ้นงานนะครับ ขัดเพื่อที่ว่าจะสร้างการยึดเกาะนะครับ เดี๋ยวเราจะทาสีทับลงไปเนี่ย ชิ้นงานเขาจะมีความสากของกระดาษทราย เขาจะได้เกิดการยึดเกาะนะครับ ของฟิล์มสีด้วยกันนะครับทำให้เกิดการยึดเกาะเกิดความคงทนนะครับ เราก็ขัดไปทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็บางทีถ้าเกิดเจอตำหนินะครับ เราก็ขัดลบ อย่างเช่นว่าอาจจะมีรอยปากกาหรือรอยดินสอหรือว่ารอยขี้ยุงนะครับ รอยขี้มดอะไรต่างๆนะครับ เราก็ขัด เราก็ขัดผ่านๆนะครับ ไม่ต้องไปเน้นอะไรมาก ขัดไว้ให้มันเป็นรอยกระดาษทรายนะครับ ให้มันมัวมัว เท่าๆกันนะครับ ให้เป็นเหมือนๆกัน ส่วนอันนี้นะครับเป็นชั้นนะครับ ที่เขาอยู่ในตู้นะครับ ที่เขาวาง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าบางชิ้นงานนะครับ เราดูแล้วเนี่ยอาจจะมีพวกคราบน้ำมัน เพราะว่าเขาขายอาหารนะครับ เป็นตู้ใส่อาหาร ก็อาจจะมีคราบน้ำมัน มีน้ำมันมาวางอยู่ ถ้าเราเจอนะครับ ดูแล้วเอ๊ะสังเกตดูเอ๊ะมันน่าจะเป็นคราบน้ำมันนะ มันน่าจะเป็นน้ำมันนะ เราก็เอาผงซักฟอกนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ มาล้างเพื่อที่จะล้างคราบมันออกนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นผงซักฟอกนะครับ ผสมกับน้ำ แล้วก็แปรงนะครับ พอเราผสม ผงซักฟอกนะครับกับน้ำเสร็จแล้วเราก็มาล้างที่ชิ้นงานของเรานะครับ ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะล้าง คราบน้ำมันของเขาออกนะครับ พอเราล้างด้วยผงซักฟอกแล้วนะครับ เราก็น้ำเปล่ามาล้าง อันนี้เป็นไม้จริงนะครับ สามารถที่จะโดนน้ำได้นะครับ สามารถจะชุ่มน้ำได้ แต่ถ้าเป็นไม้อัดเนี่ย ห้ามเอาน้ำมาราดแบบนี้นะครับ ไม่งั้นไม้อัดกาวเขาจะพองนะครับ จะหลุดได้ ให้เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆมาล้างมาเช็ดเอานะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาผ้ามาเช็ดนะครับ เราก็เอามาผึ่งนะครับ ผึ่งลมให้แห้ง ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะใช้เป็นยูรีเทนสูตรน้ำนะครับของ rps นะครับ เพราะว่าชิ้นงานตัวนี้นะครับ ผมไม่อยากให้เขามีกลิ่นนะครับแต่เพื่อนๆจะใช้เป็นยูรีเทนสูตรน้ำมันก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เราก็ดูตามความเหมาะสมของชิ้นงานของเรานะครับ ส่วนอันนี้ก็คือว่าผม มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่อยากให้มีกลิ่นฉุนนะครับ เราก็เขย่านะครับแล้วก็เทใส่ อันนี้เขาสามารถผสมน้ำเพิ่มได้นะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือไม่ผสมก็ได้นะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ว่าเราขัดนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบหรือว่าเบอร์ศูนย์นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปัดขี้ฝุ่นดีแล้วนะครับเราก็เอาสีมาทากันนะครับผมจะใช้เป็นสียูรีเทนสูตรน้ำนะครับของ rps เราก็ทาไปเลยนะครับให้ทั่วๆเลย อันนี้ก็เป็นวิธีการซ่อมสีแบบง่ายๆนะครับแบบซ่อมสีด้วยตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มีตู้ไม้อยู่แล้วแล้วว่ามันเก่าเราอยากจะรีโนเวทนะครับให้เขาดูใหม่ขึ้นลูกค้าจะได้เห็นแล้วว่าเออร้านเราสะอาดสะอ้านนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็ให้ใช้เป็น วิธีการทำแบบนี้นะครับก็คือขัด ด้วยกระดาษทรายแล้วก็เอาสีที่เราชอบนะครับมาทา เราก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ว่าเราทาเที่ยวแรกนะครับ แห้งดีแล้วอันนี้ผมทาไปหนึ่งเที่ยวนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทาเที่ยวที่สองกันนะครับ ก็ถ้าเกิดตรงไหนเขาสากนะครับเราจับดูถ้าเกิดตรงไหนเขาสากเรากระดาษทรายลูบๆก็ได้นะครับให้เขาลื่นแล้วเราก็ทาแต่ถ้าเกิดว่าเขาลื่นอยู่แล้วเราก็ทาซ้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทาเที่ยวที่สองกันนะครับ เที่ยวสองก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าสีเขาจะเงาเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทานะครับเพื่อนๆก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับแต่นี้คือทาแล้วนะครับ เพราะว่าสีเขาอ่าความเงานะครับความเงาก็จะเสมอกัน ไม่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราลูบกระดาษทรายฝ้าๆแล้วนะครับแล้วเรามาทาเราจะเห็นว่าตรงไหนเรายังไม่ได้ทาตรงไหนเราทาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลูบเนี่ยเขาก็จะเงาเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งที่ว่าเราทาเสร็จไปแล้วแล้วก็สีที่เราทาเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูดีๆนะครับหรือไม่งั้นก็ทาไล่ดีๆนะครับทาให้ทั่วๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมทาสียูรีเทนนะครับ สูตรน้ำไปสองเที่ยวนะครับ เขาก็ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ทำให้ลูกค้าเห็นแล้วอยากเข้ามานะครับ ว่าเอ๊ะร้านนี้สะอาดดีจังนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ว่าวิธีการทาสีตู้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ว่าสีตู้ขนมสีตู้ก๋วยเตี๋ยว สีตู้ ที่ใส่อาหารนะครับ ว่าสีมันซีดจางแล้วเราจะมีวิธีการแก้ยังไง ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ไปเป็นตัวอย่างกันดูได้นะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำกัน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันอีก สำหรับวันนี้ผมช่างหน่อยหัวจุก ก็ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆท่าน มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย มีเงิน มีทอง กองเป็นกะละมังเลยนะครับ